ครับสวัสดีครับอาจารย์ผมราชศักดิ์ กำแพงแก้วนะครับ นี่ผมจะพูดเรื่องเสาเข็มเยื้องศูนย์นะครับ และเสาเข็มก็มีหลายแบบนะครับหลายประเภทนะครับมีเสาเข็มเดี่ยวนะครับ แล้วก็เสาเข็ม คู่นะครับ แล้วก็เสาเข็ม แบบกลุ่มนะครับ ปัญหาเสาเข็มเยื้องศูนย์นะครับเสาเข็ม เดี่ยวเยื้องศูนย์นะครับและเสาเข็มกลุ่มเยื้องศูนย์นะครับประเภทที่อันตรายมากที่สุดคือเสาเข็มเดี่ยวเยื้องศูนย์นะครับเพราะว่าถ้า เข็มเยื้องกับเสานะครับจะทำให้เกิดโมเมนต์ทันทีนะครับ แต่ถ้าเสาเข็มกลุ่มนะจะมีโอกาสเยื้องน้อยลงค่อนข้างจะมีความสมดุลมากกว่าเสาเข็มเดี่ยวเยื้องคู่นะครับ แล้วก็ไปก็เป็นตัวอย่างการคำนวณครับการออกแบบเสาเข็มเดี่ยวเยื้องศูนย์นะครับ ครับการออกแบบก็ให้ออกแบบ ฐานรากนะครับที่มีคาน ขนาด 4 เมตรนะครับมีขนาด 20 เซนคูณ 20 เซนนะครับรับน้ำหนัก 18 ตัน และ 25 ตันนะครับตามลำดับ ก็เลือกใช้เข็ม I นะครับ 26 คูณ 26 นะครับรับน้ำหนักปลอดภัย 25 ตันต่อต้นนะครับ 1ก็ตรวจสอบน้ำหนักลงเสาเข็มนะครับซิกมาโมเมนต์เท่ากับ0นะครับ ก็หาทำน้ำหนักธรรมดาเลยนะครับก็หา direction 1นะครับเท่ากับเท่านี้นะครับโอเคนะครับ เกินไม่เกิน 25 ตันนะครับ 2ก็หา SD นะครับ แล้วก็ตามลำดับ BMD ต่อไปเลยนะครับ ได้เท่านี้นะครับ ครับ3หาเหล็กเสริมในคานนะครับหาพื้นที่หน้าตัดของเหล็กนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ 23.17 นะครับแล้วก็ 7.58 แล้วก็ 5.25 นะครับ ต่อไปหาเหล็กปลอกนะครับ VC นะครับเท่ากับ 0.29 นะครับ root FC นะครับคูณ B คูณ D นะครับเท่ากับ 4,725 นะครับ ก็เท่ากับ V นี่นะครับ ลบ VC นะครับเท่ากับเท่านี้นะครับ 14,000 ต่อไปก็มา S คานยื่นนะครับ เท่ากับ 4.85 นะครับก็ปัดไปเป็น 5 เซนนะครับอันนี้ S คานในก็เลยใช้นี่นะครับ2 x 2นะครับ RB 9นะครับ at 10 มิลนะครับต่อไปคานในนะครับ S ได้เท่ากับ38 เซนนะครับเลือกใช้ RB 9นะครับ at 0.25 นะครับตามนี้เลยครับอันนี้คานยื่น นี่คานช่วงกลางนะครับ นี่เสาเข็มที่เราเลือกใช้นะ ต่อไปนะครับตัวอย่างการคำนวณการออกแบบเสาเข็มกลุ่มเยื้องศูนย์นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับโจทย์ออกแบบ เข็มเยื้องศูนย์นะครับโดยทั้งหมดจะมี6เสานะครับ ให้มีน้ำหนักลงเสานะครับ P เท่ากับ160 ตันนะครับ ใช้เสาเข็มนะครับ30 คูณ 30นะครับแล้วน้ำหนักปลอดภัยได้30 ตันนะครับ 1ก็หา ตำแหน่งนะครับ จุด centroid ของฐานรากนะครับโดยหาแกน x ครับ แล้วก็แกน y นะครับ 2ก็หา moment of inertia นะครับ ixc นะครับเท่ากับ b h กำลัง3ส่วน12นะครับ ค่านี้มีค่าน้อยนะครับ ก็ถือเสมือน0นะครับ ต่อไปก็หา moment of inertia รอบแกน x แกน y ครั้ง โดยใช้สูตร ix เท่ากับ ixc บวก ad กำลัง2นะครับ iy เท่ากับส่วน iyc บวก ad กำลัง2นะครับ ก็แทนค่านะครับ ix ก็ได้เท่ากับ 3.855 iy ก็ได้เท่ากับ 1.56 นะครับ ต่อไปก็หาการรับน้ำหนักนะครับของเสาเข็มแต่ละต้นนะครับ โดยใช้สูตรนี้นะครับ P ส่วน A นะครับ บวก P EY คูณ Y นะครับ ส่วน IX นะครับ บวก P คูณ EX คูณ x นะครับ ส่วน IY นะครับ แทนค่าลงในสูตรนะครับ P เท่ากับ 160 นะครับ EX เท่ากับ 0.05 นะครับ EY เท่ากับ 0.05 นะครับ เสาเข็มต้นที่ 1 ก็ได้รับน้ำหนักได้ 22.16 ตันนะครับ เสาเข็มต้นที่ 2 รับน้ำหนักได้ 26.75 ตันนะครับ แล้วก็เสาเข็มต้นที่ 3 นะครับ รับน้ำหนักได้ 24 ตันนะครับ เสาเข็มต้นที่ 4 รับน้ำหนักได้ 28.62 ตันนะครับ เสาเข็มต้นที่ 5 รับน้ำหนักได้ 26.49 ตันนะครับ เสาเข็มต้นที่ 6 รับน้ำหนักได้ 32.0 ตันนะครับ มากกว่า 30 ตันนะครับ น้อยกว่า 10% ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็นำค่า ที่หาได้ของเสาเข็มแต่ละต้นทั้ง 6 ต้นออกแบบใหม่นะครับ จบเพียงแค่นี้ครับ